สวัสดีครับผมอดิศักดิ์เหล่าพิมพ์ครับวันนี้ก็จะพามาทัวร์ โคกหนองนาซึ่งมีอายุครบ สี่ ปีนะครับ ซึ่งในโคกหนองนาที่ผมทำมาเนี่ย ก็จะปลูกพวกไม้ผล ไม้ยืนต้นแล้วก็พืชล้มลุกส่วนหนึ่ง วันนี้มาดูว่าโคกหนองนาที่ผมทำครบ สี่ ปี แล้วก็มีการทำนามีการปลูก พืชหมุนเวียน มันจะมีอะไรบ้างครับ วันนี้ขออนุญาตถ่ายทำเป็นแบบลองเทคนะครับขอแบบว่าจะไม่ตัดต่อ เพื่อที่จะให้ทุกคนเห็น บรรยากาศทั้งหมดของโคกหนองนา อาจจะยาวหน่อยถือแต่ถือว่า ท่านที่สนใจการทำโคกหนองนา ที่ทำอยู่แล้วหรือว่า มีความตั้งใจที่อยากทำเนี่ยก็ น่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ส่วนแรกที่เห็นอยู่ด้านหน้า ก็จะเป็นคลองไส้ไก่ครับ ซึ่งผมก็จะปลูกพวกพืช จำพวกมะม่วงพันธุ์ต่างๆแล้วก็จะมีฝรั่ง มีกล้วย ก่อนที่จะไปถึงฝั่งนั้นครับตรงนี้ครับ เป็นชะอมครับ เป็นชะอมปลูกไว้สามต้นนะครับพอดีว่ามัน โตประมาณสองต้นใหญ่ๆ เนี่ยครับ พื้นที่โคกหนองนาบริเวณนี้มีพื้นที่ด้วยกัน ห้าไร่ครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดู ต้นมะม่วงซึ่งลงไว้ตั้งแต่ ปีแรกนะครับก็จะมี หลายสายพันธุ์ แล้วก็ปีนี้ครับเขียวเสวยที่อยู่ด้านหน้าก็มีผลเป็นปีแรกครับ สามปีที่ผ่านมายังไม่มีผลเลยครับตกมาปีนี้ มีผลบ้างแต่ถือว่ายังไม่ดกเท่าไหร่นะครับเมื่อเทียบกับสายพันธุ์อื่นๆเขียวเสวยผมปลูกไว้จำนวน สามต้นครับ แล้วก็ด้านขวามือที่เห็นน้ำอยู่นี้ก็คือเป็นคลองไส้ไก่ โดยในปีนี้ฝนมันมาค่อนข้างถี่แล้วก็มาไวครับทำให้ คลองไส้ไก่ของผมเนี่ยมันไม่ได้แห้งตามลงไปด้วย ทั้งนี้ทั้งนั้นผมก็มีน้ำบาดาลซึ่งเปิดเติมไว้ตลอดครับ ด้านหน้ามะม่วงสายพันธุ์นี้ก็คือโชคอนันต์ หรือสามฤดูครับน่าจะเป็น ชื่อเรียกเดียวกันถ้าผิดพลาดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ คลองไส้ไก่นี้ก็จะมีพวกปลานิล มี ปลาซิว มีปูมีหอยครับ ซึ่งพ่อก็ได้มา เก็บหอยเก็บปูกินก็ถือว่า เป็นแหล่งอาหาร ชั้นดีของครอบครัวครับ ในช่วงที่ยามปกติผมจะเรียกพื้นที่แห่งนี้กับลูกสาวว่าเป็นตู้กับข้าวครับ เพราะว่าเราจะมี พืชพันธุ์ต่างๆมีกุ้งหอยปูปลามีหน่อไม้มีกล้วย มีข้าวมีข้าวโพดพวกนี้ครับ แต่เมื่อยามเกิดวิกฤตขึ้นมาเนี่ยตรงนี้จะกลายเป็นหลุมหลบภัยชั้นดีซึ่งผมมีความตั้งใจว่าจะทำให้ออกมาเป็น เหมือนกับพื้นที่สีเขียวพื้นที่ที่เป็นแหล่งอาหารของเราไม่ว่าจะเป็นยามปกติหรือแม้กระทั่งยามวิกฤตนะครับ ด้านหน้านี้เป็นน้ำดอกไม้สีทองครับ มีผลมาตั้งแต่ปีที่สองอ่ะ ลูกเน่าก็มีนะครับตรงนี้แต่ว่าก็ถือว่าดกค่อนข้าง มากครับ ต่อไปข้ามคลองครับ ข้ามมาตรงนี้ ก็จะเป็นสระลูกใหญ่ ด้านหน้านี้ก็จะเป็น ต้นมะม่วงพันธุ์แก้วขมิ้นครับ แก้วขมิ้นนี่เป็นอะไรที่ดกมากเลยครับได้แจกจ่ายเพื่อนฝูงญาติพี่น้อง ไปเยอะแยะครับเนี่ยครับ แก้วขมิ้นครับ เยอะมาก บริเวณฝั่งคลองครับก็จะเป็นต้นมะพร้าวน้ำหอมครับ น้ำที่เห็นอยู่ก็คือได้น้ำประปาในการ ช่วยเติมนะครับเดี๋ยวขออนุญาตซูมไปให้ดูครับเนี่ยครับ น้ำอ๋อไม่ใช่น้ำประปาขอโทษครับน้ำบาดาล อ่ะเจาะน้ำบาดาลในการช่วยเติมโดยใช้โซลาร์เซลล์ครับ บริเวณ berm ก็จะมีมะพร้าว ปีนี้ผมว่าจะลงมะพร้าวเพิ่มครับเนื่องจากว่าก่อนที่จะเจาะน้ำบาดาลเนี่ยน้ำมะพร้าวไอ้ต้นมะพร้าวมันก็ตายไป ปกติมันจะมี มะพร้าวประมาณหกต้นครับตอนนี้เหลือสาม แล้วก็ ระหว่างต้นมะม่วงก็จะเป็นน้อยหน่าครับ เนี่ยครับ น้อยหน่าหนัง มะม่วงต้นนี้ก็จะเป็น ฟ้าลั่นครับเป็นฟ้าลั่น ฟ้าลั่นแล้วก็จะเป็นอกร่อง ไม่รู้ว่าเขาเรียกอกร่องเฉยๆหรือว่าอกร่องสีทองนะครับ อ่ะอันนี้ก็ น้อยหน่าครับแล้วก็ปีแรก ที่ฟ้าไอ้ที่อกร่อง ออกผลครับนี่ อกร่องเนี่ยก็สังเกต บริเวณตรงตรงตรงอกมันเนี่ยครับเขาเรียกนะครับมันจะมีร่องอยู่สังเกตได้เอามือจับดูมันก็จะบุ๋มบุ๋มลงนิดนึง นะครับอันนี้น่าจะเห็นชัดเนี่ยครับ ประมาณนี้ ผิดถูกประการใดขออภัยนะครับ แล้วก็มาถึง บริเวณ สระลูกใหญ่ครับที่เป็นสระที่อยู่ กลางพื้นที่ครับ น้ำนี่มีค่อนข้างเยอะครับ จากน้ำฝนด้วยจากน้ำบาดาลที่ เติมลงไปด้วย บริเวณเบิร์มผมผมก็ปลูกมะพร้าวน้ำหอมครับ แล้วก็เมื่อวานเนี่ยได้มา ตัดหญ้าครับ ท่านใดที่จะทำโคกหนองนาเนี่ยสิ่งที่ต้องเผื่อใจไว้ถ้าทำพื้นที่เยอะครับจะต้องมีการ ตัดหญ้า การตัดหญ้านี่ผมก็ ใช้เวลาประมาณสองวันครับไม่ได้บุกหนักนะครับเช้าสักสองชั่วโมงเย็นอีกสักสองชั่วโมง สองวันก็ จบพอดีครับถือว่า เราไม่ได้ทำงานหนักครับเราทำช่วงเช้าๆ พอมีแดดมา ผมก็เข้าร่มแล้วก็ช่วงเย็นแดดร่มลมตกก็ลงอีกสักสองชั่วโมง สองวันก็จบสิ้นกระบวนการการตัดหญ้าครับ อันนี้เป็นมะม่วง พันธุ์มหาชนกครับ ผลเต็มต้นเหมือนกัน จะให้ดูบริเวณสระ ซึ่งเมื่อวานครับผมได้มา ตัดหญ้าบริเวณรอบสระเรียบร้อย จะเหลือส่วนหนึ่งก็คือหญ้าบริเวณด้านหน้าซึ่งติดกับ ถนนครับสังเกตส่วนที่บริเวณที่ยังไม่ตัดครับ ก็จะมีมะขามสองต้นแล้วก็ จะมีไผ่ บงหวานเพชรน้ำผึ้งครับสองกอ เล็กๆประมาณนี้นะครับ อยู่ประมาณนี้ ระหว่างเบิร์มใหญ่ๆหรือว่า เป็นส่วนของพื้นที่เดินครับผมก็ปลูกกล้วยไว้ครับ กล้วยอันนี้ก็ ให้เฉพาะปุ๋ยคอกครับ นี่ครับ เป็นกล้วยน้ำว้า แล้วก็มีหมาหนึ่งตัวครับชื่อข้าวจี่ครับเวลามาโคกหนองนาเวลามาตัดหญ้าเนี่ยมันก็ชอบตามมาครับ ฝั่งด้านซ้ายมือจะเป็นพื้นที่นา ซึ่งตอนนี้ก็เตรียมที่จะลงนาช่วงกลางปีครับเตรียมที่จะไถฮุดแล้วก็ทำนา ตรงนี้ก็เป็นลำไยครับลำไยสองต้น ตรงนี้เป็น พื้นที่ส่วนกลางซึ่งเป็นสระลูกที่ใหญ่ อันดับหนึ่งครับผมจะมีสระอยู่ประมาณสองลูกครับสระลูกแรกกับสระลูกที่สอง อันนี้เป็นลำไยเหมือนกันครับอีดอ แล้วก็จะเป็นส้มโอครับ ไม่รู้ว่าผมโดน คนขายเขาหลอกหรือเปล่าส้มโอเนี่ยมัน โตมาเนี่ยผมสังเกตว่ามันจะไม่มีหนามแบบนี้ครับผมไปหาข้อมูลมา น่าจะเป็น อะไรครับบักเวอร์ภาษาอีสานนะครับมะง่วหรือเปล่าครับผมไม่มั่นใจ ถ้าไม่ใช่ส้มโอจริงน่าจะน่าจะเอาออกครับ เนี่ย แล้วก็ บริเวณพื้นที่ ทำนาครับตรงนี้หลังจากที่ทำนาเสร็จพ่อก็เอา ข้าวโพดมาลงครับก็ได้ขายประมาณสองรอบ พืชหมุนเวียน ที่เอามาลงหลังจากที่ทำนาเสร็จครับก็จะเป็นเห็ดฟางกองเตี้ยตรงนี้ครับ เป็นเห็ดฟางกองเตี้ยที่ แม่ทำกับพ่อสองคน แกก็ทำปลูกเห็ดสลับกันระหว่างที่นาทั้งสองที่กับบริเวณนี้ครับ ปลูกช่วง ต้นฤดูหนาวมาถึงช่วงประมาณมีนา น่าจะได้เงินประมาณ หกเจ็ด หมื่นนี่แหละครับ ตัด หักทุนหักอะไรออกก็น่าจะ กำไรอยู่ครับถือว่า ทำพื้นที่ให้เกิดประโยชน์โดยการปลูกเห็ดฟางกองเตี้ยครับ ก็ได้อานิสงส์จาก การเจาะน้ำบาดาลลงแล้วก็เอาน้ำบาดาลรด บริเวณหลังกองของมัน ไม่ได้ลดเข้าไปข้างในนะครับถ้าลดเข้าไปข้างในต้องใช้น้ำที่ไม่ใช่น้ำบาดาลเนี่ยครับ อันนี้คือเห็ดฟาง กองเตี้ยครับ แล้วก็ มาถึงโซนของ ไม้ไผ่หรือว่ากอไผ่ครับ ผมปลูกอยู่สองสายพันธุ์ก็คือ ไผ่ซางหม่นครับ ข้อดีก็คือลำต้นมันจะ ตรงสวย แล้วก็สามารถนำไม้ไป ทำเฟอร์นิเจอร์หรือว่าถ้ามันโตมาก็สามารถตัดไปทำค้างแตงกวา ค้างของ บวบพวกนี้ครับ แล้วก็ บริเวณ คันนาทองคำ นะครับก็มีไม้ไผ่แล้วก็ผมปลูกถั่วบราซิลครับนี่ สวยเลย สีเหลืองครับ แล้วก็กอไผ่ด้านหน้าอีกสายพันธุ์หนึ่งก็คือเป็นกิมซุงครับ กิมซุงเนี่ย มันก็ค่อนข้างที่จะรกนะครับผมก็ได้มา แต่งกิ่งสางกอออก แล้วก็ส่วนที่ได้ประโยชน์มากที่สุดนั่นก็คือ หน่อไม้เนี่ยครับอีกสักประมาณ สองสาม วันจะมา สับ สองหน่อนี้ออก ผมไว้กอนี้ประมาณ เก้าถึงสิบ ลำแค่นี้ครับหลังจากนั้นถ้ามี หน่ออื่นโผล่ขึ้นมา ก็จะสับออกสับออก เพื่อให้เหลือแค่ประมาณสักเก้าลำสิบลำประมาณนี้ครับ จะได้บริหารจัดการกอได้ง่ายครับ ไผ่ซางหม่นแถวนี้อายุสามปีครับ เมื่อช่วง ปลายปีที่แล้วผมได้มาทำการแต่งกิ่งสางกอ ก็ได้ทำคลิปไว้ถ้าท่านใดสนใจ ไปดูวิธีการแต่งกิ่งสางกอไผ่ซางหม่นก็สามารถ คลิกดูได้หลังจากจบคลิปนี้นะครับ ส่วนต่อไปครับส่วนสระลูกรองครับก็คือสระลูกที่สอง ตรงนี้ก็ มีการปลูกฝรั่งไว้ที่เบิร์ม มีการปลูกกล้วยไว้ที่บริเวณ เบิร์มตาพักเหมือนกันครับ แล้วก็มีการเลี้ยงปลาทับทิม ปลานิลปลาหมอ พวกนี้ครับ เวลาเรา อยากกินปลาเราก็มาทอดแหหรือว่ามาจับปลาเอาครับ แล้วก็แถวนี้ครับไผ่ซางหม่นเหมือนกันอายุสองปี ยังไม่แต่งกิ่งสางกอครับ ช่วงนี้ฝนลง ก็สามารถแต่งกิ่งสางกอได้ เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปไว้ให้ครับ ท่านใดสนใจก็สามารถกดไลค์กด Subscribe ไว้รอได้นะครับ นะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับเหมือนเดิม ไผ่กิมซุงให้ร่มเงาเรียบร้อยเนี่ยครับ ให้ร่มเงาเรียบร้อย นี่ แล้วก็ผมว่าจะปลูกกิมซุงอีกสักกอหนึ่งไว้ตรงนั้นให้มันให้มันล่มมาตรงนี้ กะว่าช่วงบ่ายเนี่ย ร่มมันจะทอดมาตรงนี้ทั้งหมดเลยครับ เราสามารถเอาเปล เอาเสื่อมาปูนั่งนอนเล่นได้ ส่วนที่ผิดพลาดมีไหมก็มีเหมือนกันครับเดี๋ยวจะพา ไปดูแล้วก็ค่อยๆเล่าให้ฟังครับ อันนี้มะม่วงโชคอนันต์ครับผลเต็มต้นครับ ผลดกตั้งแต่ช่วง เข้าปีที่สองเลยครับ ตอนนี้ก็มาปีที่สี่ไม่น่าพลาดครับ ผมชอบทาน มะม่วงสุกของโชคอนันต์นะครับรู้สึกว่ามันมันหวาน หวานมากครับ ส่วนน้ำดอกไม้สีทองก็แล้วแต่คนชอบครับจะหวานอมเปรี้ยวนิดนึงหวานมีเปรี้ยวๆนิดนึงแล้วแต่คนชอบครับ ส่วนที่ผิดพลาดครับจะให้ทุกท่านดูว่าพื้นที่ของผมเนี่ย มันเป็นเหมือนกับ พื้นที่เนินจะเนินจากฝั่งนี้แล้วก็ลงไปฝั่งนั้น ผมขุดโคกหนองนาครับตรงนี้ครับผมจะขุดเป็นคลองยาวต่อไปเลย ทีนี้เมื่อถึงหน้าแล้งอ่ะน้ำมันจะไปกองอยู่บริเวณสระลูกที่หนึ่งกับลูกที่สอง ตรงนี้ครับทำให้ คลองตรงนี้มันไม่มีน้ำแล้วมันแล้ง ตลอดทั้งช่วงฝนแล้วก็ ช่วงหน้าแล้งก็ยิ่งแล้งไปครับเพราะว่าช่วงฝนน้ำก็จะไปกองที่ฝั่งขวามือ ช่วงแล้งก็ไม่ต้องพูดถึงครับ ไม่มีน้ำเลยผมจึง ปรึกษากับพ่อแล้วก็ทำการถม คลองไส้ไก่ซึ่งอยู่ด้านบนตรงนี้ครับจริงๆมันจะเป็นคลองไปเรื่อยๆปั๊บไป แล้วก็ มาบริเวณจุดข้ามแล้วก็จะเป็น เส้นนี้ครับเส้นเดิมของมันตรงนี้ ก็ได้ถมแล้วก็ได้พื้นที่ส่วนหนึ่งกลับคืนมาแล้วก็ปลูกมันสำปะหลังไว้พื้นที่ส่วนนี้ก็สามารถ ต่อยอดเป็น โรงเรือน สร้างบ้าน แล้วก็พื้นที่อเนกประสงค์ที่เราอยากจะทำนะครับตรงนี้ก็ปลูกมันสำปะหลังปลูกมันสำปะหลังไว้ก่อน พื้นที่โคกหนองนาของผมที่ทำเนี่ยมันเป็นดินทรายครับสังเกตด้านหน้า เนี่ยมีแต่ดินทรายแต่ว่าถ้ามันมี หญ้าขึ้นมาเนี่ย ก็ถือว่า มันก็จะ เอาพื้นที่อยู่นะครับ หมายความว่า ดินทรายมันก็จะไม่ค่อยไหลลง ถ้าไหลก็จะไหลส่วนน้อยเพราะว่ามันได้ พื้นที่ที่หญ้าเนี่ยมันยึดเกาะ ไว้แล้ว นี่ครับ อีกบริเวณจุดหนึ่งซึ่ง ตอนนี้ครับผมก็ อยู่ ใต้ร่มของไผ่กิมซุงอีกทีหนึ่งครับ ไผ่กิมซุงกอนี้ก็ไว้ประมาณสิบลำ ปลูกในบริเวณ กลางพื้นที่เลยครับอยู่ในกลางพื้นที่แล้วก็ผมได้ปลูกอีกส่วนหนึ่งเป็นแถวตามนี้เลยครับนี่ประมาณอีกประมาณ สี่ถึงห้ากอ เวลามันโตขึ้นมามันก็จะเป็นเหมือนกับกอนี้แล้วก็มันจะเป็นร่มเป็นแถวเป็นแนวยาวไปเลยเนี่ยครับ อ่า ตรงนี้ครับพื้นที่นาตรงนี้แม่ก็มาปลูกเห็ดฟางกองเตี้ยตรงเนี้ย แล้วก็สลับกับพื้นที่ที่ผมพาไปดูเมื่อกี้ครับตรงนั้น ปลูกสลับกันแล้วก็ใช้น้ำบาดาลในการรด หลังกองนะครับ อ่ะมาดู จุด โซลาร์เซลล์แล้วก็บริเวณที่ผมเจาะน้ำบาดาลครับ ผมเจาะน้ำบาดาลลงไปลึกประมาณสามสิบเกือบสี่สิบเมตรครับ เปิดช่วงกลางวันให้ น้ำ ใช้พลังงานจาก โซลาร์เซลล์ในการปั่นน้ำจากบาดาลขึ้นมาครับ นี่ ท่อหนึ่งลง สระลูกที่หนึ่ง ขออภัยด้วยครับ <coughs> อีกท่อหนึ่งลงสระ ลูกที่สองครับ ฝังท่อไว้ใต้ดิน มันก็จะ เติมน้ำโดยการ แบ่งกันโดยอัตโนมัติครับ นี่ครับ บริเวณเบิร์มก็จะมี ฝรั่ง อ่ากิมจู อ่า เกือบบอกว่าฝรั่งกิมซุง <laughs> ไม่ใช่นะครับ ฝรั่งกิมจูโอ้ยเนี่ยครับเมื่อวานมาตัดหญ้า เนี่ยครับ มันก็หักลงมา ผลฝรั่งก็ถือว่า อยู่ในเกณฑ์ที่ ดกทีเดียวครับบำรุงอีกสักนิดหน่อยน่าจะ ผลใหญ่มากกว่านี้ เนี่ยครับ มีทุกต้นนะครับต้นเล็กก็ มีผลครับ นี่ครับ แล้วก็จะเป็น แผงโซลาร์เซลล์ อันนี้ก็เป็น แนวทางของผู้ที่สนใจทำโคกหนองนานะครับหรือว่าท่านใดทำโคกหนองนาถ้ามี ไอเดียอะไรดีๆก็สามารถคอมเมนต์แบ่งปันกันได้นะครับ ยินดีมากเลยนะครับที่จะมี ท่านต่างๆในการแนะนำในการทำโคกหนองนา เนี่ยครับ ส่วน โคกหนองนาที่ผมทำอยู่ตอนนี้ก็มีอายุ สี่ปีครับก็ได้ประมาณนี้ เนี่ยครับ ผัก ต้นเม็กต้นมงต้นติ้วผักที่มี รสชาติเปรี้ยว แล้วก็ฝั่งนี้ครับเป็นมะพร้าว ก็มะละกอข่าตะไคร้ ใบมะกรูด ประมาณนี้ครับแล้วก็อันนี้เป็นหม่อน กินผลครับผลเต็มเลยครับตอนเย็นๆลูกสาวจะ ชอบมา เด็ดผลทานครับเนี่ย โอเคครับก็มีประมาณนี้นะครับโคกหนองนาของผมอายุครบ สี่ปีอ่ะเดี๋ยวอวดนี้ก่อนเมื่อวานพ่อไป ตัดกล้วยมาเครือหนึ่งเนี่ยครับแล้วก็ ขนุนแดงสุริยาครับ นี่ครับอ่า มะม่วงขนุนฝรั่งพวกเนี้ย ได้กินเรียบร้อยแล้วตั้งแต่ปีที่สอง นี่ครับอันนี้แดงสุริยาส่วนหนึ่งก็มี พันทวายแล้วก็พัน ทองประเสริฐครับขนุน ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับโคกหนองนาที่ผมทำ อายุประมาณ สี่ปีครับ ช่วงปกติผมจะเรียกว่าตู้กับข้าวครับ กุ้งหอยปูปลามีผักมีผลไม้ ในช่วงวิกฤตเนี่ย ก็จะเรียกว่าหลุมหลบภัยนะครับท่านใดที่มีโคกหนองนาครับอย่างที่บอกหรือว่าสนใจทำโคกหนองนาก็ สามารถพิมพ์คำถามไว้ใต้คอมเมนต์ไว้ได้นะครับส่วนท่านใดต้องการแนะนำก็ ยินดีนะครับแล้วก็ท่านใดสนใจการทำเกษตรอินทรีย์เกษตรที่มีความยั่งยืนแล้วก็สนใจ คอนเทนต์เกี่ยวกับโคกหนองนาก็สามารถกดไลค์กด Subscribe ไว้ได้เลยนะครับวันนี้มีประมาณนี้นะครับอวยพรให้กับทุกคนมีความสุขสนุกกับการทำเกษตรครับเจอกันคลิปใหม่สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ